ภาพเลยค่ะกับพี่วีค่ะคุณควงไปสวีทกันเดินห้างช้อปปิ้ง
เออไปเดินห้าง
อ๋อกับพี่วีอะค่ะ
ใช่เราใช่
พี่
ค่ะ
ไหมคะ
วีพี่วีเคยร่วมงานกันในละครเรื่องหนีกะล่าซากะลาค่ะเป็นน้องสาว
เออ ค่ะ
อ่าภาพออกมาดูสวี
ก็
ในภาพนั้นของ
ทหวานกัน
คือในภาพนั้นยืนยันว่าเป็นตัวเราหรือเปล่าคะ
สวีทหวานเอ่อภาพภาพนั้นวันนั้นเนี่ยคือเลิกเรียนตอนนี้นี่นิวฝึกสอนอยู่ก็ฝึกสอนเสร็จตอนเย็นแล้วก็เลยไปเซ็นทรัลแล้วพอดีว่าพี่วีเขาอยู่ที่นั่นพอดีแล้วเรารู้จักกันตอนที่เราเล่นละครเรื่องเดียวกันค่ะ
อ่า เออเออ อืมอืม ก็ไปเดินด้วยกันจริงเนาะ
ก็เลยเจอกันใช่ค่ะ
แล้วภาพดูสวีทหวานยังไงคะดูเหมือนกุ๊ก
สนิทสนมกัน
สวีทหวานไหมไม่ค่ะพี่วีเป็นพี่ชายที่น่ารักค่ะ
อืมไม่ได้จีบ
ค่ะ
จริงๆพี่วีมาจีบไหมคะ
ค่ะไม่ค่ะไม่ได้จีบเลยค่ะเป็นพี่น้องค่ะ
เออความสัมพันธ์
เออ
ค่ะ
สนิทกันท่านไหนคะถึงแบบนัดแบบไปเจอกันได้อะไรอย่างนี้
อ๋อ เออไม่ค่ะแค่เฉพาะเรื่องงานเรื่องการทำงานในวงการอย่างนี้ค่ะเพราะว่าพี่เขาก็ค่อนข้างมีประสบการณ์ในการทำงานในวงการมากส่วนเราก็เพิ่งเข้ามาได้ไม่ไม่กี่ปีนะคะก็สามารถปรึกษาได้ในเรื่องของการทำงาน
อ่า เรียกว่าวันนั้นบังเอิญเจอหรือว่าตั้งใจ
วันนั้นบังเอิญเจอค่ะบังเอิญเจอแล้วเรามีแชทกลุ่มที่เป็นนักแสดงอยู่แล้วแล้วบังเอิญว่าอยู่อยู่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ได้พูดคุยส่วนตัวกันบ่อยไหมครับ
ส่วนตัวเหรอคะไม่ค่ะไม่ค่อยค่ะจะเป็นแชทกลุ่มเพื่อนๆมากกว่ารุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ เขามีท่าทีมาจีบเราขนาดไหนครับหรือว่า
มีไหมหยอดหยอดอะไรอย่างงี้
ไม่นะคะพี่วีเขาก็ค่อนวางตัวก็เป็นพี่ชายอะค่ะพี่ชายที่น่า
เออ เออ
อืม
รักเขาก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะจีบหรือจะอะไรค่ะ
ไม่ได้มีทำให้เราหวั่นไหวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ
ใช่ค่ะไม่ค่ะ
คะ เพราะว่าอย่างพี่เขาเองเขาก็มีข่าวกับสาวๆเยอะอะไรอย่างงี้ไม่ไม่ได้หลงคารมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ <laughs> ไม่ได้หลงคารมไหมก็สำหรับระหว่างหนูกับพี่วีนี้พี่วีเขาก็ไม่ได้มาในลักษณะที่จะจีบ
อืม
ครับ
หรือจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า กับ คนอื่นๆหรืออะไรอย่างนี้ก็ไม่ค่อยได้ดูข่าวก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าพี่เขาไปจีบใครอะไรยังไงหรือเปล่า
เออ เออ
หลังจากจบจากละครแล้วมีการติดต่อเพิ่มเติมไหม
แต่เห็นภาพนี้แล้วได้มีการพูดคุยกับพี่วีบ้างไหม
จบจากละครแล้ว
จบจากจบจากละครแล้วก็ยังยังเจอยังเจออยู่ที่งานแต่งของพี่นิวเชื้อชาติค่ะ
อืมอืม
อ๋อ
ว่าหนูก็เคยร่วมงานพี่นิวเชื้อชาติ
ยังติดต่อกันอยู่ไหมติดต่อกันบ้างไหม
ก็ยังติดต่อ
ไม่ไม่ค่อยค่ะส่วนมากจะเจอกันในงานที่เป็นงานพี่ๆในวงการมาเจอกันงานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าคุยก็คือคุยในกลุ่มเท่านั้นหรือว่า
วันนี้ในกลุ่มค่ะในกลุ่ม
มีคุยส่วนตัวอะไรอย่างงี้ไหมคะบ้างไหม
ส่วนตัวไม่ไม่ค่อยค่ะ
เห็นภาพนี้แล้วได้คุยกับพี่วีบ้างไหมครับ
เห็นเห็นภาพเห็นภาพนั้นใช่ไหมคะ
ภาพที่เขาถ่าย
พี่วีเขาเออใช่วันวันนั้นพี่วีเขาเหมือนบวงสรวงละครอะไร
อ๋อ
แล้วเขาก็เพิ่งเห็นภาพเหมือนกันแล้วหนูก็ก็เพิ่งเห็นหลังจากที่พี่เขามาถามบอ
อ่า
เออ
กว่าเฮ้ยนิวมีภาพเนี่ยเอออะไรแบบเงี้ยเขาถามว่าเออซีเรียสอะไรหรือเปล่าสำหรับนิวแล้วไม่ค่ะเพราะว่า
เออ
ความสัมพันธ์ก็เป็นพี่น้องกันเราไม่ได้ซีเรียสว่าแบบคนจะมองไปในแง่ที่ว่าพี่เขามาจีบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาชัดเจนอยู่แล้ว
แล้วโอกาสที่จะพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยสามารถเป็นไปได้ขนาดไหนครับ
โอกาสที่พัฒนาเหรอคะก็ ก็เอ่อตอนนี้ก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นพี่น้องกันอยู่ค่ะก็ไม่ได้มีท่าทีที่ว่าพี่เขา
อืม
จะชอบ
จะมาจีบหรือจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าน่าจะยังไม่มีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้น
พี่เขาพอเป็นสเปคไหมคะ
เขาเป็นเขาเป็นสเปคไหมคะเหรอก็ ไม่ได้ลองคุยกันในลักษณะนั้นนะไม่ได้เปิดโอกาสหรือเปิดใจที่จะคุยกันในลักษณะนั้นก็เลย ไม่ไม่สามารถบอกได้ว่าพี่เขาเป็นสเปคหรือเปล่า
ตัวเราหนักใจไหมครับเป็นข่าวกับคาสโนวาตัวพ่อ
มีข่าวใครคะ
เออ
ใครคะพี่ชายพี่เวีย
อ๋อ
<laughs> เดินหนี
แต่เห็นก่อนหน้านี้พี่
เรา
หนักใจ
บอกว่า
เออ
ไหม
ถ้าเดินกับใครก็คือคนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออเขาเคยพูดบอกว่าตอนนั้นถ้าเดินกับใครก็คือคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อนหน้านี้ที่มีข่าว
อ๋อ ค่ะอันอันนี้พี่เขาสัมภาษณ์มาว่าอย่างนั้น
ใช
ใช่เพ่ราะว่าเหมือนก่อนหน้านี้เคยถามพี่วีบอกว่าเหมือนแบบคุยกับนักศึกษาอยู่เขาบอกว่าใช่
เขาบอกว่าถ้าเกิดมีภาพกับใครก็เป็นคนนั้นแหละที่เป็นเออที่เขาคุยอยู่
หลายคนก็เลยย้ำว่าเป็นเราหรือเปล่า
อ๋อ ก็เลยอ๋อก็เลยคิดก็เลยคิดว่าเป็นหนู
ทำงานก่อนเรื่องความ
เออ
ก็
รักไว้ทีหลัง
มาสัมภาษณ์ละครดีกว่าค่รับ
<laughs> ใช ใช่ใช่ค่ะ
แป๊บนึงพี่
อันนี้ตอนนี้อันนี้ก็คือโสดเนาะ
เออ
ค่ะตอนนี้โสดค่ะโสดค่ะ
อันนี้ควรจะตีความไปไหมเพราะว่าเหมือนพี่เขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้แล้วมันจะมีภาพกับเราด้วย
ก็เลยตีความไปว่าพอดีว่ามีอ๋อไม่เท่าเลยก็เลยตีความเป็นอย่างนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่าวันนั้นบังบังเอิญเจอพอดีพอดีว่าพี่เขาว่างแล้วเขาก็ไปเซ็นทรัลพอดีก็เลยบังเอิญเจอกัน
เออ เออ จะลองถามพี่เขาไหมคะว่าเขาเคยให้สัมภาษณ์ไปจริงๆอะไรอย่างเงี้ยว่าถ้าเกิดเจอเขาเดินกับใครหรือมีรูปกับใครอะไรเงี้ยก็เป็นคนนั้นแหละที่เขาคุยอยู่
อ๋อก็ตั้งแต่นั้นมามีภาพหนูคนเดียวเหรอ
ใช่ <laughs> แล้วแบบ
คือถ้าเกิดถ้าเกิดสมมุติว่าวีมาจีบจริงๆอ่ะเปิดใจไหมครับ
ออกแนวนักศึกษาด้วยอะไรเงี้ย
ถ้าพี่บีมาจีบจริงๆเหรอคะอันนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตอะค่ะยังยังยังไม่ทราบว่ามันจะไปในทิศทางใดเพราะพี่เขาก็ยังไม่เคยแบบมาจีบหรือมาอะไรแบบเนี้ค่ะ
เออ
ยืนยันเนาะ
ก็เปิดใจ
ค่ะค่ะก็ โอ้พี่นี่ เพราะว่าก็ยังโสดคิดว่า
เออ
ก็ยังต้องทำงานยังต้องอยู่ในวงการเรายังคิดว่าเรายัง เอ่อยังต้องพบเจออะไรอีกเยอะค่ะ
อืม
นี้ก็เราก็ต้องเรียนรู้ไป
จริงๆเรากลัวคนจะมองว่าเราจะแบบเอาหวังกระแสพี่วีเพื่อทำให้เราดูมีชื่อเสียงมากขึ้นไหม
เกาะกระแสอะไรอย่างงี้ไหม
อ๋อเออใช่พอพอมีภาพมาเนี่ย
อืม
มีความรู้สึกเลยว่ากลัวเพราะว่าหนูเองก็ ก็เพิ่งเข้าวงการมาด้วยแล้วทีนี้ก็คือไม่เคยมีข่าวอะไรแบบนี้ด้วยก็เลยที่บ้านเนี่ยก็เลยค่อนข้างจะเป็นห่วงแล้วด้วยความที่เราเป็นนิสิตฝึกสอนนะคะภาพที่นักเรียนเขามองหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็นิดนึงผู้ใหญ่ค่อนข้างจะเป็นห่วงแต่เราก็ยืนยันกับเขาอยู่แล้วว่าความสัมพันธ์เป็นพี่น้องแน่นอน
แต่เหมือนเรื่องนี้เคยสัมภาษณ์พี่วีไปแล้วอะไรเงี้ยเหมือนเขาเองก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรเงี้ยเขาก็บอกเขาเป็นอย่างนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อันนี้คือก่อนหน้าที่จะเห็นภาพใช่ไหมคะ
ใช่ก่อนก่อนหน้าที่จะเจอหนูเพราะว่าหลังมีภาพออกมาเราไปสัมภาษณ์พี่วี
ตอนนี้จะมีภาพมาแล้ว
อ๋อ คิดว่าน่าจะเป็นบังเอิญมากกว่าเขาอาจจะหมายถึงใครหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ อันนี้ไม่ทราบจริงๆค่ะ ว่าว่าจะหมายถึงเราเหรอไม่ไม่แน่ไม่แน่ใจ